BeautyPlus หนึ่งศูนย์หนึ่ง สอนเครื่องมือแต่งภาพบน Smartphone ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minerva IT ยี่สิบห้า ชั่วโมงผมภัยนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการแต่งภาพบนโปรแกรม BeautyPlus นั่นเอง เพื่อนๆสามารถกดตัว i ขวามือบนของคลิปนี้นะครับ จะมี playlist สอนวิดีโอมากมายเลยนะจ๊ะ โอเค ก็เปิด Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า BeautyPlus จากนั้นทำการติดตั้งแล้วก็กดเปิดได้ทันทีเลยนะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมในเครือของ Meitu นั่นเองนะจ๊ะ จากนั้นกดยอมรับและเริ่มใช้งาน ซึ่งโปรแกรมนี้ต้องทำใจเลยคำว่ามีโฆษณาอย่างแน่นอน กดยอมรับไปเลยนะจ๊ะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ วิธีการแต่งภาพก็กดทางด้านซ้ายมือด้านล่างจะมีเขียนคำว่า ตกแต่งรูปภาพนั่นเอง เมื่อกดเข้ามาแล้วก็จะมีให้อนุญาตก็กดไปเลยนะครับ รอสักครู่หนึ่งก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ แล้วก็ทำการเลือกรูปภาพสักภาพหนึ่งนะครับ มาทำการแต่งนั่นเอง ก็หาได้เลยนะจ๊ะ รูปไหนดีที่ยังไม่เคยเอามาใช้งาน รูปไหนดี โอเค สักรูปหนึ่งนะครับ นะครับ เราสามารถซูมได้นะครับเนี่ยมีนิ้วบอกสอนนะจ๊ะ ซึ่งโปรแกรมนี้นะครับจะมี option เสียตังค์ด้วยนะครับ ที่เป็นรูปเพชร ถ้าเป็นรูปตัว N บางทีก็จะมีโฆษณานั่นเอง เช่น ตกแต่งครับศีรษะนะ กดเข้ามาก็สามารถปรับแต่งได้นั่นเองนะจ๊ะ ง่ายมากนะครับ เป็นโปรแกรมที่มี เอ ไอ อัจฉริยะนั่นเอง โอเค มาดูอันแรกก็รีทัชอัตโนมัติกดเข้าไปนะครับ เราสามารถ auto ได้เลยนะครับ แต่จะเป็นการใช้งานแบบนะ เด็กๆ โอเค ถ้าถูกใจก็กดถูกใจไปนะครับ ต่อมารีทัชแบบ เอช ดี นี่เสียตังค์นะจ๊ะ ไม่กด <laughs> ขัดผิวนะครับ ก็สามารถ auto ก็ได้หรือปรับเองก็ได้นะฮะ ตรงนี้เราสามารถใช้ปากกาปัดปรับผิวได้นะจ๊ะ แล้วก็ auto ก็ได้นะครับ ก็จะภาพก็จะเนียนขึ้นนะครับ เนี่ยซูมได้นะครับ ซูมได้นะจ๊ะ ตามนี้เลยนะครับ โอเค นะครับ ถ้าถูกใจก็กดถูกใจด้านล่างขวามือด้านล่างได้เลย ต่อมาสีผิวสามารถเปลี่ยนสีผิวได้นะจ๊ะ ตามนี้เลยนะครับ ส่วน ศีรษะก็ auto ให้ไปดูแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมาย ปรับแสงใหม่ตรงเนี้ยเสียตังค์นะฮะ เสียตังค์แน่นอนไม่ต้องใช้นะครับ ปรับทรงก็สามารถปรับทรงปรับคางปรับความกว้าง ใบหน้าได้นะครับ ตามนี้เลย กดปรับตาปรับจมูกปาก ได้เต็มที่ ถ้าถูกใจก็กดถูกใจขวามือล่างได้เลย ต่อมาหุ่นเพียวนะครับ กดมาแล้วเราสามารถ นะครับ ปรับ auto ก็ได้นะเนี่ยปรับ auto ก็ได้ แต่รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีอะไรผล มีผลอะไรเลยนะจ๊ะ ปรับธรรมดาสามารถเอาปากกานะครับ ปรับลดไหล่ลงมาก็ได้นะเนี่ย เห็นไหมนะกดเลือกจุดเริ่มต้นแล้วก็กดลากมานะครับ ไหล่ก็จะตกลงมานั่นเอง นะฮะสังเกตดูนะ ชุบนะครับ ตามนี้เลย ถ้าไม่ปรับก็กดกากบาททิ้งไปนะครับ จากนั้น จะหมดยังยังไม่หมดนะครับ ตรงนี้ มีปรับลดสิวนะครับ ลดฝ้า ปรับตาโต โอ้โห เยอะแยะ ก็ไปเล่นกันดูนะครับ ความสูงนี่ครับ เนี่ย ตรงเนี้ย เราสามารถเลือกได้นะครับว่า จะปรับความสูงตรงไหนนะครับ เนี่ย ปรับได้นะครับ ยืดได้ ถ้าไม่ต้องการก็ไม่ต้องใช้ นั่นเอง ต่อมาแต่งสวยนะครับ ตรงนี้ก็นะ ใช้ไปหมดแล้วนะฮะ Make up ที่เป็นรูปตัว N นะครับ ตรงนี้ก็สามารถแต่งลิปได้นั่นเองนะจ๊ะ ก็ไปเล่นดูนะครับ ไม่ยาก ใส่คิ้วนะฮะ ปรับคิ้วได้ อายแชโดว์ก็ได้ นะครับ ไปเล่นกันดูนะ ปรับแก้มก็ได้นะครับ ตามนี้เลย ย้อมสีผมก็ได้ นั่นเอง แต่ต้องใช้ ปากกาไปทานะฮะ เนี่ย ซูมได้นะ นะ ไปเล่นกันดูนะครับ เนี่ยย้อมสีนะ ย้อม แต่รู้สึกว่า เอ ไอ จะไม่ทำงาน <laughs> นะทำใจโปรแกรมฟรีนะ ถ้าจะใช้งานแบบเต็มที่ก็ต้องเสียตังค์นั่นเองนะครับ ถ้าไม่ใช้ก็กดกากบาททิ้งไปนะครับ ต่อมาสามารถปรับฟิลเตอร์ได้นั่นเอง ถ้าถูกใจก็กดถูกใจไปนะครับ อันสุดท้ายที่เป็นรูปตัวหน้าคน ขวามือด้านล่างกดมาแล้วจะมีอะไรก็คือการใส่พวกกรอบสติกเกอร์ต่างๆนะจ๊ะ ก็หมดแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแค่นี้เองนะ ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว กด ขวามือด้านบนสุดเพื่อทำการ บันทึกรูปนั่นเองนะจ๊ะ แค่นี้เอง เราสามารถไปแชร์นะครับตามโซเชียลอื่นก็ได้นะครับ ดูซิว่าเข้าไปอยู่ในแกลเลอรี่หรือยัง เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ